อ่ะแล้วพอตัวเองผันมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยหน้าที่แตกต่างจากการเป็นผู้รักษาประตูตัวเองเนี่ยคิดว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างจากการลงเล่นเองแล้วตอนนี้ต้องมา train ละอืม
มุมมองครับ
อือฮึมุมมองเป็นยังไง
ผู้เล่น ก็มุมมองผู้เล่นก็จะโฟกัสเรื่องสมาธิในสนามการ organize นู่นนี่นั่นในสนามแต่ว่าภาพรวมของโค้ช
อือฮึ
ก็คือ develop หรือว่าพัฒนาตัวผู้รักษาประตูให้ ดีขึ้น
ครับ
จากที่เราไป scout มาแล้วเหมือนเราดึงตัวมาอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
เราดูว่าเขามีพื้นฐานครบที่เราจะพัฒนาต่อได้ เราก็พัฒนาในด้านแบบฝึกนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องวิเคราะห์
ครับ อือฮึ
ผู้รักษาประตูนี้ว่าขาดด้านไหนอะไรเงี้ย
อือฮึผู้รักษาประตูที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้าง
ก็ต้องใจรักก่อนนะ
อือฮึ
ส่วนประตูค่อนข้าง เหมือนเจ็บตัวหน่อยนะก็คือเป็นผู้
อือฮึอือฮึ ครับ
ถูกกระทำหรือว่ารับบอลตลอดเวลา
อืม อือฮึ
กล้า50-50 วัดดวง
กล้าตัดสินใจ
คือ กล้าตัดสินใจใช่ก็คือแบบ
อืมต้องกล้าตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเพราะว่าเป็นด่านสุดท้ายพลาดไม่ได้พลาดปุ๊บเสียประตู
อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
เพราะนั้นการตัดสินใจต้องแม่นยำไหวพริบต้องดีมากๆครับ
อือฮึ